โอ้คือคักคือคักคือคักเลยปกติเขาจะนั่งกว่านี้ครับเมื่อกี้อายกล้องอายกล้องอายกล้องบ่ปากบ่ติก สวัสดีครับ First Amp Pro Audio นะครับตอนนี้ก็หลังจากที่การรอคอยนะครับของหลายๆคนสำหรับ D สี่ X T Evo มันเบิดตั้งแต่ก่อนปีใหม่หมดตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็นี่แหละเลยก็เร่งกันตอนช่วงปีใหม่เนี่ยก็ เลยเร่งอัดออกมาตอนนี้ก็ test แล้วได้ test แล้วน้องชายเกอร์ก็มาจากทหารนะครับเพื่อมา test ให้ หนีหนีมันมาเนี่ย
ลามา
อ๋อลามาโอเคครับลามา <laughs> บางคนก็น่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมเปิดแรงขนาดนี้มันคือข่อยแท้นะครับ มันมี dummy load นะครับอ่ะเบิ้งเบิ้ง dummy load เบิ้ง dummy load นะครับตอนนี้อัปเกรดเป็นตัวใหญ่ใหม่ใหญ่กว่าเดิม dummy load หมายถึงโหลดเทียมครับเหมือน R ตัวหนึ่ง resistor ตัวต้านทานหนึ่งตัวนะครับซึ่งอ่ายังเกาะระบายความร้อนก็ดีนะครับแล้วก็เนี่ยเป็นโหลดเทียมแทนตู้ลำโพง กินกำลังวัตต์แทนดอกลำโพงนะครับอ่าอันนั้นก็เอามาขนานกับดอกนะครับมันจะเลือกได้นะว่ามันกี่โอห์มกี่โอห์มเนี่ยครับมันมีนะครับก็เหมือน R พวกนี้หนึ่งตัวนะครับนี่แหละ นี่ แต่อันนี้แค่ห้าวัตต์เห็นไหมครับ R ห้าวัตต์ อ่าเป็นตัวต้านทานห้าวัตต์แต่ตัวนี้เป็นตัวต้านทานประมาณหมื่นวัตต์ทนโหลดทนความร้อนนะครับ เป็นโหลดเทียมกินกระแสกินโวลต์กินกำลังวัตต์แทนลำโพงนะครับเพื่อไม่ให้อึกกระทึกเสียงดังนะครับงั้น test เครื่องนี้ตายหมดเลยครับผม <laughs> อ่ะขั้นแรกขั้นแรกการ test ก่อนจะ test นะครับนี่นี่นี่ใช่ไหมครับที่ทีมงานไม่ได้ไม่ได้ต่อสายไว้เห็นไหมทำไมถึงไม่ต่อสายนะครับว่ามันขี่ลืมเลยครับว่ามันขี่ลืมเนี่ยเอาไว้ทำอะไรน้องชาย
อ่า ก่อนเราจะ
อ่า
test เราต้องต่อหลอดถ่วงกันครับ
นี่นะครับถ่วงยังไงนะครับถ่วง เอ ซี เข้านะครับเป็นสาย เอ ซี ไปเข้าใน switching ระบบ switching นี่เป็นหลอดไฟสองร้อยวัตต์ทำไมถึงถ่วงไว้นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีการช็อตหรือว่าต่อสายผิดเนี่ยมีปัญหาในวงจรเนี่ยมันจะตกโหลดอยู่ตรงนี้นะครับแทนที่จะไประเบิดโป้งป้างมันจะแจ้งว่าก่อนอันดับแรกเพื่อมันเป็นไฟที่พึ่งหัวก็เข้าไปนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆอันนั้นลงลองสัญญาณเข้า ในขณะที่มีโหลดอยู่นะครับเราก็สามารถเปิดแหงได้นะครับ เพราะว่ามันมีอ่า อย่างเกาะไฟที่ไปตกคอมอยู่ หลอดไฟ เหมือนเวลาเราเปิดเปิดเครื่องหน้างานแล้วไฟไฟตกอ่าไฟมันเหลือน้อยอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบอย่างเงี้ยครับอาการเดียวกันครับเราจะเปิดแรงไม่ได้ ถ้าเปิดแหงปั๊บไปตัด อันนี้ก็คือเช็คนะครับเช็คสัญญาณแต่ละช่องแล้วก็ เช็คเสียงแต่ละช่อง ว่ามาครบไหม อันนี้ครบปกติก็จะเอาออกถอดปั๊บปั๊บนะครับเสียบจวบลงไปอันนี้ก็จะเป็น dummy load แล้วครับทีนี้ นี่ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจ Facebook นะครับ First Amp Pro Audio นะครับ หรือว่า อาตัวแทนจำหน่ายนะครับ ใกล้บ้านท่านมีหลายที่นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ครับสำหรับ D4XTEVO นะครับ เป็นพี่ของ D4XT ตัวนี้ราคา สองหมื่น สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นี่ เอ้ย นี่บางทีมันรุบออกมา มันรุบออกมาให้นะครับ ประมาณนี้ครับผม สามพัน วัตต์ต่อช่องนะครับ นี่แหละสามารถอัดตาแดงแบบนี้ได้นะครับ แต่แนะนำเด้อแนะนำเกียร์บอเฮดไลน์นะครับ เอาพอดีพอดีดีกว่านะครับ ฟังเสียงเอานะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับผมสนใจก็ทักเข้ามาครับ Facebook First Amp Pro Audio สวัสดีครับ